บึกไม่มีแล้วแต่ปลาอื่นยังมีอยู่
ไม่ใช่ปลาน้ำคลอง
ครับ มันมันผมถ้าเป็นปลาตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ปลาบึกมีอยู่นะ
เออปลาแต่ตัวเล็กไง
อ่าครับแต่ปลาบึกไม่มีแล้วนะ
เอาละแล้ว ไปส่งปลากับเลี้ยง
อืมตามันสีเหลืองเลยนะ
นะ
ตามันสีเหลืองสวยเลย
นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนเด็กเนี่ย
เยอะไหม
เยอะแยะเลย
ปลาบึกอะไร
ปีหนึ่งได้หกสิบเจ็ดสิบตัว
ปลาบึกนี่ไง
น้ำโขงตัวสองสามร้อยกิโล
โอ้ ทำไม คลิปนี้มาทำความรู้จักกับปลาบึกนะครับ เป็นราชาแห่งน้ำโขงเลยครับ ผมอยู่ที่ร้านขายอาหารขายร้านขายปลาน้ำโขงนะครับ อยู่ที่เชียงของ อันนี้เป็นปลาบึกตัวใหญ่เลยครับ แต่ ปัจจุบันนี้ปลาบึกเนี่ยเขาไม่ได้จับกันแล้ว แล้วก็ชาวบ้านก็จับไม่ได้แล้ว ผมอยู่เชียงของมาหลายปี แล้วก็ออกเรือหาปลานี้ไม่มีแล้วครับ แล้วก็เคยอ่านว่าไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ได้เองตามธรรมชาติอีกต่อไป เขาว่างั้นไม่รู้จริงหรือเปล่าครับ ก็วันนี้ก็เลยพามาดูปลาชนิดต่างๆ ที่เป็นปลาน้ำโขง เริ่มต้นได้เป็นปลาบึกเนี่ย ตามันอยู่ไหนครับ ตา ตามันเล็กแค่นี้เองเหรอ โอ้ใช่ครับ ตามันเล็กมากนะ แล้วก็มีหนวด ตัวนี้ยังหายใจอยู่ครับ ตัวใหญ่มากครับ เอ๊ะ ครับ ก็อันนี้เป็นปลาที่เลี้ยงที่อำเภอ อำเภอ เอ่อ ใกล้ใกล้ใกล้ๆนี้เอง นี่หายใจอยู่ครับปลานี้ ปลาบึก ตัวเล็กฮะ เลี้ยงอยู่ที่อำเภอ แหมที่เขามีกุ้งอ่ะ เอ้กุ้งเผาเธอเลี้ยงที่อำเภอเทิง แล้วเอามานี่ก็ยังเป็นๆอยู่นะครับ ก็อย่างนี้ก็ตกลงมันสักแปดสิบอะไรเงี้ยปลาบึกนะ ส่วนปลาชนิดอื่นๆเนี่ยก็มีปลา มงนะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านที่เขามีปลาน้ำโขงถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่มีเทศกาล ที่เป็นช่วงหาปลานะครับมีทั้งปลา ปลาเพี้ยปลาทุกอย่างเพราะว่าชาวบ้านที่เขาหาเขาจะมาส่งแล้วก็จะมีส่งนี่ที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เนี่ยช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่เขาหาปลากันก็เลย ไม่เจอปลาชนิดอื่นนะนอกจากปลาที่เขาเลี้ยง ก็คือปลาบึกเนี่ยครับ บึกเลี้ยงครับถ้าเกิดใครมากินปลาน้ำโขง อยู่ที่เชียงของได้กินปลาบึกเนี่ย รู้ไว้เลยครับว่าไม่ใช่ปลาบึก ธรรมชาติอีกแล้วครับเป็นปลาบึกเลี้ยงครับ หน้าตามันจัดๆนิดนึงครับ เขาไม่อยู่ ให้ผมดูแลร้านให้ <laughs> อันนี้ผมซื้อประจำครับอันนี้ อ๋อตามันอยู่ข้างล่างนี่ครับ ตามอยู่ข้างล่างนี้นะแล้วก็ ข้างบนนั้นเป็นหนวดมันเมื่อกี้เข้าใจผิดนะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันครับตัวใหญ่เมื่อกี้นี้ตาอยู่ตรงนี้ ซ้ายมือนี่ ดูครับนิดนึงนะ ตัวนี้ตายแล้วตามันอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับทำความรู้จักกันครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาส ต่อไปนะครับ เรามี ปลาน้ำโขงที่ได้จากธรรมชาติมาก็จะพามาอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับ โอเคครับเที่ยวสะใจกับมิสเตอร์เซียครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอ้โห
แล้วกูไม่เนี่ย ต้องถ่ายการนี่